พร้อมยัง
สวัสดีค่ะน้องปุณจะมา จะ
ทำ
ทำทำ
ทำอะไรครับ
ทำทำแกงจืดนะครับ
แกงจืด แกงจืดหมูเด้งนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำอะไรก่อนอ๋อเตรียมอุปกรณ์ก่อนใช่ไหม อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ มีน้ำเปล่าครับ
มีน้ำเปล่าครับ
มีอะไรครับ
หมูเด้ง
อ่าหมูเด้ง มีกุ้ง
มีกุ้ง
อ่า
หลายตัวเลยนะคะ
แล้วก็นี่อะไรครับ
แครอท
แล้วก็ผักใช่ไหม
แล้วก็ผัก
โอเค
ยังกินไม่ได้กินน้ำมันยังแข็งอยู่
มาต้องรอให้สุกก่อนใช่ไหมครับ แล้วนี่อะไรเอ่ย
เอ๊ะ
เอ๊ะคือไข่โอเค
ไข่
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันหรือยัง
วางเบาๆอย่าบังอย่าวางแรงๆเดี๋ยวไข่มันแตกเลยนะ
โอเคครับเอาเทน้ำใส่ก่อนนะ เราเทน้ำใส่หม้อก่อนนะครับ โอเค แล้วทีนี้เราเปิดไฟก่อน น้องปุณต้องอยู่โดยการดูแลของผู้ปกครองนะครับ ใช่ไหมเอ่ย
ถ้า เอามือจับไม่ได้นะครับ
มันร้อนนะครับ ไฟติดแล้วนะ ห้ามจับนะครับ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะ
โอ้ยมันไม่เอามือไปจับมันร้อน
อ่าโอเค แป๊บหนึ่งนะครับเริ่ม
หลังหลังจากที่น้ำเดือดแล้วเรามาใส่
ใส่กุ้งก่อนไหม
หมู
ใส่กุ้งก่อน
ใส่
อ่ะลูกใส่ลงไป
ใส่รีวิวสูงๆเลยนะ
ต้องใส่สูงๆนะบอกด้วย อืม ระวังมันกระเด็นโดน
มันร้อน
มันร้อนมากเลยใช่ไหมครับ อุ้ย ลูกก็เอาถือ อ่า เดี๋ยวหมอมีใส่ให้แป๊บหนึ่ง โอเค แล้วเรามาใส่อะไรอีก เรามาใส่อะไรอีกครับ
หมูเด้ง
หมูแดง อ่ะลูกถือ อ้าวตักใส่ อืม ระวังมือกระเด็น ระวังมันกระเด็นนะ เอาใส่ดีๆ ใส่ลงไปดีๆ ขยับเข้ามาอีกนิดนึงไหม ขยับเข้ามาอีกนิดนึง กลัวใช่ไหม เราใส่อะไรกันครับเนี่ย
ใส่หมูเด้ง
ใส่หมูเด้งลงไป แล้วรอให้มันสุกใช่ไหม อ่า ตักใส่ดีๆ ตักดีๆ อ่า
มามีน้องปุณจะทำเอง
อ่า ระวังเบาๆ อย่าให้โดนหม้อนะ อ่า ทำดีๆ อ้าว ทำดีๆ แบบนี้ช่วย อ่า เร็วๆครับ เอาใส่ลงไป โอเค
ใส่ลงไปด้วยด้วย
อ่า โอเคครับ ได้ไหม ได้ไหม โอเค ใส่ลงไประวังสูงๆหน่อย สูงๆ ระวังกระเด็น โอเค
วาย
ระวังโดนหม้อ อ้าว นี่ตักใส่ อ่า โอเค ไป
วาย
ระวังกระเด็นโดน
ตุ้มเลยอ่ะ
แรงๆเลย อ่ะ
เหมือนหมูสับเลยอ่ะ
อ่า เราต้องระวังด้วยนะครับ ใช่ไหม อ่า ต้องทำด้วยความอะไรนะ ระมัดระวังใช่ไหม น้องปุณพูดหน่อยเร็ว
ได้แอร์
เอาใส่ลงไป อ่า ใส่ลงไปนี่ด้วย นี่ด้วย อืม โอเค เต็มหม้อแล้วยัง
ยัง
อ่าอีกสองชิ้น อ่าใส่ลงไป โอเคครับ โอเค โอเค เต็มแล้วนะ มีทั้งกุ้ง มีทั้งหมูเลยใช่ไหมเอาใส่มาเอาช้อนมาวางตรงนี้ อ่า จากนั้นเราใส่อะไรอีก
ใส่นี
ใส่อะไรค่รับ
แครอท
อ่า หยิบลงไป ใส่ลงไปดีๆ ใส่ดีๆเลย จับดีๆเลย เบาๆ เออ
กินแครอท
มันมีช่วยใส่ อ่า
อันเล็กๆกินได้
สุกแล้วยัง ไหนบอกว่ากินไม่ได้ที่มันยังไม่สุกไงคะ อ่า จากนั้นเราทำการกวนก่อนนะ
ดูกินดูป๊าป๊า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ่าทำให้เสร็จก่อนนี่จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว อ่า เดี๋ยวค่อยกินใหม่ เดี๋ยวมามีทำให้อีก มีอีกเยอะแยะเลย ตัวอะไรชอบกินแครอทนะครับ
กระต่าย
กระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ กระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ แรปอะไร
จะปิด
Rabbit กระต่าย โอ้โห น้องปุณชอบกินแครอทเหมือนกระต่ายเลยใช่ไหม ระหว่างที่รอสุกใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะ หรือว่ายังไง โอ้ย อร่อยจังเลยเหรอ น้องปุณกินอะไรอ่ะ
แครอท
กินแครอท โอ้โห อร่อยมากๆเลย ไหนเดือดแล้วยัง เดือดแล้วยัง
ยัง
ยังเลย เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึงก่อนนะ อ๋อ จากนั้นเราใส่อะไรนะ ใส่ไข่หรือเปล่า อ่ะ น้องปุณตอกไข่ก่อน ไข่อยู่ไหนนะ เอาไปทางนี้ดีกว่า อ่ะ ตั้งตรงนี้มา เดี๋ยวมันโดน อ่ะ ทำดีๆ จับดีๆ เออ ระวัง น้องปุณตอกไข่ครับ ดูกล้องเหรอ <laughs> เฮ้ย
ว้า
ว้า
วหวานไข่เจียว
ว เหมือนไข่อะไร
ไข่เจียว
อ่ะ โอเค เทใส่ในนู้นเลย จับถ้วยดีๆ ระวังร้อน เท
ว้าว
ช่วยหนึ่งอัน เก่งมากๆเลย จากนั้นเราทำอะไร คนไข่
ว้าว
คนให้แตกใช่ไหม อ่า เอาไข่ให้แตกก่อน เดี๋ยวให้ไข่มันแตกก่อน
แบบไม่กินแครอท
น้องปุณชอบกินมากเลยใช่ไหมคะเมนูนี้ ชอบไหม ชอบครับ จากนั้นเราใส่อะไรอีกเอ่ย เราใส่ซอสปรุงรสใช่ไหม อ่า เดี๋ยวมันไม่หยิบให้ ว้าว เปิดฝา เปิดได้เปล่า
ไม่ได้
เอ้ย ได้ไหมเนี่ย ทางนี้ดิ เอ๊ะชึง อ่า เราใส่ซอสปรุงรสลงไป อืม โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดู กันนะ หอมไหม หอมเปล่า เรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะ พร้อมยัง บ๊ายบายก่อน ดูกล้องก่อนเร็ว
เอาหมูเด้งหายแล้ว
หมูเด้งหายเหรอ มันไข่มันในนี้ไงคะอ้าวบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะ เดี๋ยวน้องปุณทำให้
ว้า
ว้าว เรามาอะไรนะ
เรามาตักใส่ถ้วยกันนะคะ
เรามาตักใส่ถ้วยกันนะครับ ดูหมูเด้งของน้องปุณนะคะ มีผักด้วยอ่ะเดี๋ยวมามิตักให้นะ ว้าว มีแครอทด้วยเหรอ
ยูเฟ่
<laughs> เด็กชอบใจใหญ่เลย โอ้โห มีแครอท เอาแครอทเยอะๆเลยใช่ไหม
โจ
นี่แครอทกับหมูเด้ง
โจจ้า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 
มีกุ้งด้วยใช่เปล่า
จ้าแม่แม่แม่
เออ ไหนกุ้งอยู่ไหนหมดแล้วมามีตักกุ้งไว้ให้ในตรงไหนหมดแล้วเนี่ยเออ
โจ
มีกุ้งกับมีมีหมูเด้ง มีไข่ มีผัก น้องปุณชอบกินผักมากเลยใช่ไหมครับ
จ้า
อ้าว ไหนดูสิ อันนี้เดี๋ยวเก็บไอ้นู้นอีกนะ เยอะแยะเลย
มันตก
อ่ะกินแครอทด้วย อ่า บ๊ายบายก่อน สำหรับคลิปนี้ยังไง มองกล้องก่อน
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องปุณด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวยๆ สวัสดีครับยังไง
สวัสดีค่ะ
ก็หัว ค่ะ
จ้า
<laughs> อ่า